อ่ะตัวต่อไปเป็นเนื้อฮารามิ
ฮารามินี่มันถือว่าเป็นที่สุดแล้วนะพี่นะ สำหรับสายเนื้อเนี่ย ฮารามิ สวัสดีครับโอลันลาครับวันนี้ผมจะมาเดินทัวร์ร้านอาหารนะครับแถวเส้นบรรทัดทองครับเพราะว่าร้านอาหารตรงนี้เยอะมากๆมีแต่ร้านอร่อยๆเขาคัดมากันเต็ม เขาคัดมากันเพียบเลย ผมมาบ่อยเพราะว่าผมชอบขี่มอเตอร์ไซค์มากินแล้วก็มีร้านรุ่นพี่มีร้านคนรู้จักมาเปิดแถวนี้เพียบเลยฮะบอกเลยว่าเด็ดๆทั้งนั้นเลยมีทุกแนวนี่ร้านยำยำก็ได้
ยูหล่อมากเลยยูหล่อมากเลย
ขอบคุณครับ ขายอะไรจ๊ะ นี่เป็นร้านขนมไข่ฮะ โอ้นี่มี ราคาด้วย10ชิ้น70ถ้า20ชิ้น100เดียวเองแต่คิวร้านขนมไข่เขาเยอะมากเลยตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยมาต่ออีกที ขอบคุณนะครับเดี๋ยวมาจากอันนี้อย่างลึกน้ำเต้าหู้เกล็ดโอวัลติน
อุ้ยน่ากินเหมือนกันนะ
<laughs> เอาไหมล่ะสักอันไหมล่ะ
ตอนกลับ ช่วงแถวนี้ แบบเด็กมหาลัยเหรอ
มหาลัยมหาหลอกเด็กชายบ้านนอกอะไร แถวนี้นะครับส่วนใหญ่เด็กที่เขามาเดินทานอาหารกันเนี่ยก็จะเป็นเด็กมหาลัยด้วยครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวด้วยทั้งชาวจีนแล้วก็ตะกี้ยังเจอนักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์ด้วยครับ ร้านที่เราเลือกมากินวันนี้เป็นร้านหมูกระทะชื่อร้านว่าตั้งอยู่เขาเพิ่งเปิดได้ไม่ถึงเดือนอยู่หน้าซอยจุฬา16
สวัสดีครับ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 มาเรีย
พี่ครับพี่ชายเจ้าของร้านตั้งอยู่
<laughs> พี่ชายเจ้าของร้านคือ
ไม่พี่เป็นพี่ผมไง
อ๋อโอเคโอเค
เจ้าของร้านตั้งอยู่ไงเป็นเกียรติที่สุดเลย
ขอบคุณมากเป็นเกียรติเช่นกันขอบคุณมากเลยฮะก็เป็นรายการแรกที่มาถ่ายด้วย
ขอบคุณครับ ครับทำไมรายการอื่นเขา
ยอด เขาไม่มีใครมาเลยติดต่อแล้วไม่มีใครมา
ไม่เชื่อพี่เพราะว่าเพิ่งเปิดด้วยนี่ยังไม่ได้
<laughs> เพิ่งเปิดเดือนเดียว
ให้รายการไหนมาถ่ายเลย
ใช่ ใช่
โอลันลาเป็นรายการแรก
โอลันลาก่อนต้องให้โอลันลาก่อนเดี๋ยวพาโอไปทานหมูกระทะวันนี้
ครับ
ชิวๆชิวๆนี่ตาม
ได้เลยพี่
request
พี่เชาความเป็นมาของร้านตั้งอยู่ได้มาไงฮะ
จุดเริ่มต้นนะคือจากพี่คือพี่อะโตมาจากย่านเยาวราชย่านอะไรแถวนี้
ครับ
เราก็เลยแบบอาจจะใกล้เคียงและแถวแถว area นี้เราก็เลยมาลองแบบ survey ดูพื้นที่โดยรอบอะไรเงี้ยแล้วแถวนี้มันค่อนข้างกำลัง happening อ่ะอย่างที่โอเดินมาโอก็เห็นใช่ปะเราก็เลยแบบอ่ะรีบมาหาร้านก่อนตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วพอเสร็จก็เลยมาเจอตำแหน่งนี้ที่ยังเป็นร้านปิดอยู่คือเจ้าของเดิมอ่ะเป็นอาเจกท่านหนึ่งที่นี่เอาขายน้ำมันเครื่องขายอะไรที่โอเห็นอ่ะพวกผนังเนี่ย
ครับ นี่คือข้ามน้ำมันเครื่อง
ใช่เป็นค่าประสบการณ์
จริงเหรอพี่
จริงๆจริงๆเขา
อันนี้คือกำแพงของร้านเขาเลยพี่เชาไม่ได้ว่าไปทำอะไร
ใช่ ใช่พี่เลยปล่อยอันนี้เป็น decorate ไปเลยเพราะว่า ไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีตังค์ ทำแม่งดิบๆนี่แหละแล้วก็เนี่ยเคลือบผนังเอาทาเคลือบ แต่ซึ่งมันก็ได้อีก
อ๋อ
character หนึ่งเป็นสไตล์ที่ตรงกับที่พี่เองอยากได้อะไรเงี้ย
ครับพี่ เชาแล้วเมนูเด็ดที่ร้านตั้งอยู่นี่คืออะไร
เจ้าของร้านเนี่ย5 คน
เจ้าของร้าน 5 คนนี่คือเมนูเด็ด
หยอกหยอกหยอก
ยังไงพี่
น้ำจิ้มแล้วกันน้ำจิ้มแน่ๆคือเป็นตัวชูโรงเพราะว่าน้ำจิ้มเราใส่ใจสุดๆอ่ะมันเป็นใจความหลักอ่ะ
ครับ
เราก็อ่ะ test หาสูตรหาสูตรหาสูตรจนมาจบสูตรนี้ที่แบบลองปรับนู่นนี่นั่นแล้วออกมาคือ happy
แต่ผมเป็นสายเนื้อไงพี่เชาผมอยากลองเนื้อนะ
จริงเหรอ ได้เดี๋ยวจัดให้ติ๊กไปแล้วสั่งไปให้แล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
เริ่มจากของกินเล่นก่อน
อันแรกเลยคือตั้งอยู่ฟลายชื่อตั้งอยู่ฟลายแต่ว่า
ตั้งอยู่ฝ่าย
ตั้งอยู่ฟลายจริงๆอ่ะปกติคนมาสั่งก็จะคิดเป็นเฟรนช์ฟรายใช่ปะของร้านพี่อ่ะเป็นเห็ดชิเมจิ
นี่คือตั้งอยู่ฟลาย
ใช่เป็นเห็ดชิเมจิจริงๆแล้วมันคือสูตรของที่บ้านเอง ที่บ้านทำกินกันเอง
นี่ครับตั้งอยู่ฟลายครับ มันละลายไปเลยพี่ ยังไม่ทันได้เคี้ยวเลย
คือมันจะเป็น texture แบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
มีความเค็มแล้วก็ มีความหอมของเห็ดด้วยอร่อยอ่ะพี่
อันต่อไปครับอันนี้ยำหมูยอ
ยำหมูยอ
ยำหมูยอเลยอ๋อยำร้านผมอ่ะใส่ปลาร้า โอ้กินปลาร้าปะ
กินครับ
คือ เราก็หาน้ำปลาร้าอีกอะหามาจากหลายที่ซึ่งพอได้น้ำปลาร้ายี่ห้อนี้มาเรารู้สึกว่ามัน blend ที่สุดแล้ว คือคนไม่กินปลาร้าก็ยังกินได้อะ
เอาเลยนะครับ
ยำอยู่ครับ
เอ้า
อันนี้อันหนึ่งก็คือยำอยู่คือยำรวม อันนี้
อันนี้คือยำอยู่
อันนี้คือยำอยู่อยากกินเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
อันนี้คือยำอยู่คือยำรวมก็คือมีกุ้งสดมีไข่แดงมีปลาหมึกมีปูอัดแล้วก็หมูยออะไรอย่างนี้ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อน
ได้เลยครับ หมูยอร้านตั้งอยู่เขาไม่ธรรมดาที่อื่นเขาฝานเล็กๆอันนี้เขาเป็นชิ้นเป็นอันเลย
เราอยากให้เต็มคำไหม คือ
หมูยออร่อยมาก มีกุ้งด้วยนะพี่เชา
มีกุ้งสดด้วยมียำกุ้งสดด้วย
ปลาหมึกสดมากครับ
เพิ่งลากขึ้นอวนมาเมื่อเช้านั่นแหละให้ขับมาแม่กอง
ผมรู้สึกเลยอะผมรู้สึกได้ ไข่แดงไปด้วยเลย
หิวแล้วล่ะ
นี่คือไข่เค็มใช่ไหมครับพี่เชา
มันไม่เชิงเค็มขนาดนั้นเป็นไข่แดงเค็มแต่แบบเราเลือกมาที่แบบไม่ได้เค็มเวอร์ นวลๆหน่อย
Very good แล้วก็ต้องตามด้วยของเด็ดของเขาก็คือหมูยอ
หมูยออีกชิ้นหนึ่ง
ไปต่อครับ
โอเค
โอ้โห
นี่ข้าวผัดตั้งอยู่เป็นข้าวผัดแบบอย่างที่บอกข้าวผัดกุนเชียงแล้วเราก็คัดเลือกกุนเชียงมาแล้ว ให้ชิมก่อนให้ชิมก่อน
กุนเชียงที่พี่เชาไปเลือกมาเองนะฮะ
ใช่ครับ
มีกลิ่นแบบ พริกไทย
ใช่ใช่ใช่
แล้วกุนเชียงก็คือสมกับที่พี่ไปเลือกมามันแบบ
<laughs> คือเคยอย่างที่บอกเคยลองมาจากหลายๆซัพพลายเออร์แล้วอะต้องมาจบกับตัวนี้
รสชาติดี
มาเรื่องปิ้งย่าง อันนี้คือเซตตั้งอยู่มันจะเป็นเซตรวม 349 บาท แบบมีเซตผักมาด้วย หมูหมาก มีตับ มีปลาหมึกกุ้งปลากระพง
โอ้โหอย่างนี้แหละครับ
อันต่อมาอันนี้เป็นเซต3หมู ก็คือมีหมู 3 ชนิด หมูหมักสันคอ แล้วก็หมู 3 ชั้น สำหรับสายแบบชอบหมูกินมันหน่อยใช่ก็
สายหมู สายหมูก็มานี่เลยสามหมู
มาแนะนำหมูให้จบก่อนแล้วกัน อันนี้คือหมูสันคอ
ครับ
สันคอสไลด์ ซึ่งเป็นยอดขายดีสุดของร้านแล้วหมูสันคอใช่
สันคอนี่ขายดีที่สุด
ใช่กับยอดขายอันดับรองกันมาหน่อยนึงก็คือหมู 3ชั้นหมู 3 ชั้น
อันดับ 2 หมู 3 ชั้น
ใช่สำหรับสายมันเช่นกัน
ครับ
พอพี่มาทำอ่ะเพิ่งรู้เหมือนกันว่าการสไลด์แม่งมีผลต่อการกินมากๆ ถ้าหนาไปเรากินแล้วมันก็จะแข็งเกินไม่อร่อย
ไม่อร่อย เคี้ยวไม่นวล
ใช่ ใช่บางเกินก็แบบย่างปั๊บหายไปเลยใช่
ไม่ซะก่อน
ไม่ work อีกอันหนึ่งคือหมูบดครับ
อันนี้อะไรครับพี่เชา
หมูบดตั้งอยู่ ก็เป็นหมูบดที่มีใส่ไข่ด้วยก็สูตรทางร้านแหละ
ครับ
เดี๋ยวตอนกินเดี๋ยวทำให้ดู
ครับใครจะใส่ใจเท่าร้านตั้งอยู่เนาะ
<laughs> นั่นสิต้องมาลองแล้วมันเราเต็มที่มากๆอันนี้เนื้อออสครับ
ครับพี่อันนี้อะไรครับพี่เชา
เนื้อติดมันออสเตรเลีย สำหรับสายเนื้อ
ครับ
เดี๋ยวโอได้ลองแล้ว น่าจะ joy
บอกเลยร้านหมูกระทะร้านอื่นไม่ค่อยเจอนะฮะสำหรับเนื้อออสอันนี้เนื้อ
อันนี้คือ ribeye ครับ
โอ้โห อันนี้ต้องพิเศษในการแล่ด้วยไหมครับพี่
คือเราก็ต้องเลือกเบอร์สไลด์เหมือนกันคือเราเลือกไปถึงขั้นว่าเนื้อเวลามาเสิร์ฟอ่ะมันจะมาเป็นก้อน
สไลด์ ครับ
เราก็ต้องเลือกหน้าที่มันใหญ่พอที่จะสไลด์ เพราะเราจะเสิร์ฟ sizing ประมาณนี้
อ๋อ
คัดคุณภาพมา
ลิปอาย
ribeye ครับ
ยังไม่หมดเท่านี้
ยังไม่หมดฮะ อีกอันหนึ่งก็คือฮาลามิ
ฮารามินี่มันเป็นส่วนของเนื้อ
อันนี้เป็นเนื้อใบพาย มันจะน้อยกว่าตัวอื่นหน่อยหนึ่ง แต่ก็จะเป็นมันแทรกเหมือนกันสำห
เนื้อใบพายนะครับ
รับสายที่ไม่กินมันมาก อ่ะ
มันเยอะก็ไปเนื้อออสเลย
ใช่ ตัวสุดท้ายอีกหนึ่งทีเด็ดคัดมาแล้วเช่นกันก็คือลิ้นวัว
เฮ้ยผมไม่เคยกินพี่
จริงปะเนี่ย
ใช่ผมไม่ใช่สายลิ้นวัว
คุณต้องลองที่แรกที่ตั้งอยู่แล้วแหละ
ผมสาย body วัวอย่างเดียว ลิ้นยังไม่ค่อยเล่น
ต้องลองต้องลองต้องลอง
ได้ครับ
อ่ะไปทานกันดีกว่าครับ
ไม่ติดครับเป็นนองเหลืองติดเงียบไปแล้ว
ตอนแรกสุดอะอยากใช้ทองเหลือง
เอาเหรอพี่
แต่ว่า
มันนำความร้อนนี่
มันกว่ามันจะร้อนอะเกือบ10 นาที
อ้าวมันร้อนช้าเหรอพี่
ร้อนช้ามันร้อนช้า แต่ว่าถ้าร้อนร้อนมาก แต่ไอ้พวกนั้นนะต้องใช้มันลง
ครับ
ซึ่งเราก็อันนี้แล้วกัน
ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้องไปใช้มันเลย
ไม่ต้องใช้มันเลย ลงได้เลย
มาแล้วใบพาย จิ้มนี่นะพี่เทา
ใช่ ลองชิมดูก่อน
I am lost in a rainbow, no rainbow.
เป็นไง
แต่เนื้อนี่โอ้โห ใบพาย
น้ำจิ้มได้ไหม
จิ้มดีมากครับ
เราจะลุยแล้วนะเดี๋ยวพี่ย่างให้เรื่อยๆอันนี้เนื้อออส
อันนี้อะไรครับพี่เชาเนื้อออส เนื้อออสบางเฉียบ
หิวไหม ทานอะไรมาหรือยัง
ข้างหลังก็คือนั่งมองกันแล้วอยากทานกันแล้วอ่ะ เดี๋ยวพี่จะเชิญเพื่อนหนึ่งคน
ครับ
ก็คือคนที่คิดสูตรอาหารพ่อครัวนะจะมาแนะนำทริคในการทานให้
ฮะ ได้เลยครับใครครับพี่เชา
พี่สมิธครับเพื่อนพี่เองสมิธ มาเลยอันนี้คนนี้คือพ่อครัวพี่เอง
พี่สมิธครับผมกำลังจะกินอันนี้ฮะของร้านตั้งอยู่ในของร้านพี่เนี่ยอันนี้คือ
อ่าฮะโอเค
นี่
เนื้อออส เนื้อออสร้านตั้งอยู่กับน้ำจิ้มของเขาครับบับเขาให้
เป็นไงใช้ได้ไหมครับ
เนื้อมันแบบพรีเมียม
เนื้อเราเดียวคัดมาให้เลยคือต้องบอกว่าคัดสิ่งที่เราชอบกินมาให้ลูกค้า
ครับ
เราชอบกินของดีๆเนาะเราก็อยากให้ได้กินเหมือนที่เราอยาก
ผมเชื่อแล้วครับเพราะว่ากินเข้าไปก็รู้เลยครับน้ำจิ้มกลมกล่อมแล้วก็รู้สึกว่าทานง่ายพี่สมิธลิ้นวัวนี่กินยังไงลิ้นวัว
ครับ ลิ้นวัวอ๋อโอ้กินสเต็กเนี่ยย่างชอบย่างประมาณไหน ชอบย่างสุกไปเลยไหมหรือว่าชอบแบบ medium rare อะไรยังไง
ลิ้นนี่พี่มันมีระดับด้วยเหรอพี่
จริงๆลิ้นน่ะเขาก็กินกันไม่สุกมากนะเพราะถ้าสุกมากอะมันจะทำให้
มีเดียมอะไรเงี้ยเหรอพี่
มันจะแห้งๆแล้วเหนียวใช่ส่วนมากกินมัน medium เนี่ยแหละครับ
นั้นผมเชื่อพี่แล้วกัน
เดี๋ยวลอง
ผมไปแบบไม่สุกมาก
ได้ได้
พี่สมิธได้แล้วมั้ง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่
ได้แล้ว เด็กกำลังโตจริงๆคนหิว
เดี๋ยวพี่แล้วลิ้นวัวนี่มีสูตรไหมว่าต้องกินกับน้ำจิ้มอะไร
ถ้าน้ำจิ้มจริงๆเลยน้ำจิ้มตั้งอยู่น้ำจิ้มตั้งอยู่เนี่ยจะกินกับเนื้อสัตว์พวกนี้พวกเนี้ยได้หมดเลยมันจะค่อนข้างมันจะชูรสกันครับ
ครับ ไปแล้วครับลิ้นครับ
เป็นไง มันจะแบบ
ผมไม่อยู่ไหนมาเนี่ย
ดึงๆหน่อยๆดึงๆหน่อยๆ
มีความดึงๆเลย ลิ้นดีมากเลยพี่
ชื่อเมนูหมูบดตั้งอยู่ครับจะเป็นหมูบดสูตรพิเศษของทางร้านซึ่งเนี่ยเวลาเสิร์ฟจะมีไข่แดงมาด้วย
เรายังไงพี่
เวลาจะทานเนี่ยเราต้องคนให้มันเข้ากันก่อนเสร็จแล้วไอ้หมูบดตั้งอยู่เนี่ยครับมันทานได้
เราไม่ต้มนะหมูบดตั้งอยู่ผมได้ข่าวมา
เรา สูตรของเราพิเศษเนี่ยเราให้เอาไปย่าง
เราต้องใช้ไฟกลางๆบอกก่อนต้องใช้ไฟกลาง
ต้องเบาไฟนิดนึงต้องเบาไฟนิดนึงเบาไฟนิดนึงถ้าไฟแรงไปเนี่ยครับไอหมูตัวเนี้ยมันจะไหม้ข้างนอกแล้วข้างในจะยังไม่สุก เอาลงบนเตาเลยแล้วก็แผ่ให้มันบางๆหน่อยอย่าให้มันหนามาก
ครับ
เฮ้ยโอ้ทำสวยกว่าอีกวะ
ๆใช่ไง
ต้องบางหน่อยเนาะพี่สมิธไม่นั้นจะสุก่ไม่ทั่วเนาะ
ต้องบางหน่อยใช เดี๋ยวมันสุกไม่ทั่วใช่เลยครับ
ให้ชิมก่อนให้ชิมก่อน
อ่า
นุ่มไหมนุ่มไหม
นุ่มมาก
อ่า
อร่อยเลยพี่มันใช่เลยพี่
ใช่เลยเหรอ
ผมแนะนำเลยนะเพราะว่า มันนุ่มมาก
อ่าฮะเมนูไหนต่อดีเมนูไหนต่อดีตัวต่อไปเป็นเนื้อฮารามิ
ฮารามินี่มันถือว่าเป็นที่สุดแล้วนะพี่นะ สำหรับสายเนื้อเนี่ย โอ้โหสุกไวมากครับ เนื้อเราบางทีเราไม่ชอบกินสุกกันนะครับ
อ่าฮะ
ฮารามิ หอมมากเลย
มันจะมีความนุ่มเนื้อแล้วกลิ่นเนื้อจะชัดกว่าตัวอื่นครับ
เนื้อเขาดีจริงๆครับ ฮารามิร้านตั้งอยู่แต่ผมไปที่หมูก่อนตอนนี้
ฮารามิ
เมนูหลักๆที่คนมาแล้วแนะนำให้สั่งก็อย่างที่บอกตอนแรกลองสั่งเซต3หมูก่อนได้แต่ถ้าสายเนื้อลองเนื้อออสก่อนถ้าคุณไม่ชอบทานมันมากก็ลองฮารามิทั้งเนื้อ2อันเนี่ยคือน่าจะตอบโจทย์ทั้ง2รูปแบบแล้วส่วนตัวเลยที่อยากแนะนำก็คือลิ้น
โอ้กินครั้งแรกยังรู้สึกว่าลิ้นเนี่ยกินง่าย
รอบหน้าไปที่อื่นต้องลองนะ
ไม่ลองผมมาที่ตั้งอยู่
โอเค
เพราะว่าของเขาอร่อย
เปิดทุกวันครับเวลาเปิด 5 โมงเย็นจันทร์ถึงพฤหัสอ่ะจะปิดประมาณ 5 ทุ่มศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมาเที่ยงคืนใครที่สนใจก็แวะมาได้นะฮะบรรทัดทองอยู่ตรงแยกตรงกลางเลยเรียกว่าเป็นแยกหนึ่งนมนัวแยก JO ก็ได้ต่อไปต้องเป็นแยกตั้งอยู่แล้วแหละ
ตรงจุฬาซอย16
ใช่จุฬาซอย16ครับ ฝากด้วยฮะ
แต่นี่ไม่กินคงกินผักกันเลยเหรอ
ฮะ จำเป็นไหม ด้วยดิเรากินเนื้อเสร็จเราก็ควรจะกินผักด้วยครับ
เห็นหลายๆโต๊ะก็ต้มเป็นพิธีเหมือนกัน
สำหรับใครนะครับที่ ครบแน่นอนของคาวของหวานมีพร้อม มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อยันบัวลอย อันนี้ ข้าวมันไก่ตอนไหหลำ นี่ข้างๆนี้เป็นร้านหมูสะเต๊ะ คนเพียบทุกร้านนี่อันนี้เขาเป็นร้านอาหารใต้
รู้ได้ไงอ่ะ
ผมสนิทกับเจ้าของอยู่
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
ใช่
เป็นอาหารใต้
เขามีหลายอย่าง